ราคาข้าวเปลือกล่าสุดประจำวันที่ 15 มิถุนายน 2565 ปรับลงทั้งสิ้น 3 รายการนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามให้ด้วย ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ข้าวเปลือกหอมมะลิปี 6465 สุรินทร์ 14,800 ถึง 15,600 บาทต่อตัน โคราช 15,300 ถึง 15,800 บาทต่อตัน อุบลราชธานีราคาปรับลงมาอยู่ที่ 14,800 ถึง 15,500 บาทต่อตัน ศรีสะเกษ 15,000 ถึง 17,000 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปังปี 65 นครสวรรค์ 9,400 ถึง 9,600 บาทต่อตัน พิจิตร 9,200 ถึง 9,500 บาทต่อตัน พิษณุโลก 9,200 ถึง 9,500 บาทต่อตัน สุพรรณบุรี 9,300 ถึง 9,400 บาทต่อตัน อยุธยาราคาปรับลงมาอยู่ที่ 9,400 ถึง 9,500 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปี 65 สุพรรณบุรี 11,400 ถึง 11,500 บาทต่อตัน ชัยนาทราคาปรับลงมาอยู่ที่ 11,000 บาทต่อตัน อ่างทอง 1,600 ถึง 1,900 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเน้นเมล็ดยาวปี 6465 ขอนแก่น 9,300 ถึง 10,000 บาทต่อตัน อุดรธานี 9,600 ถึง 9,800 บาทต่อตัน สกลนคร 9,400 ถึง 10,000 บาทต่อตัน หมายเหตุราคาข้าวเปลือกณความชื้น 15% จากขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในอีกหนึ่งครั้ง ถ้าพี่ๆน้องๆคิดว่าราคาจังหวัดของท่านทำไมต่ำจัง อยากจะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาเช็คมาตรวจสอบ สามารถโทรได้ที่เบอร์ 1569 สายด่วนกรมการค้าภายในนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน มีอะไรคอมเมนต์แจ้งข่าวพูดคุย แจ้งราคาของจังหวัดของท่านได้ ไปแล้วจ้า โชคดีร่ำรวยทุกท่าน บ๊ายบาย